PreamCream Family เยอะมาก
ดิ้นกัน โอ้โห สนุกเลยนะคะ ทุกคนดูนะ นี่นะซิลปลาสร้อยที่เราได้นะคะ
ทำอะไรกันนะ ใครทำอะไรกันนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการดักปลาซิวกันนะคะทุกคน ว่าเราจะมีขั้นตอนการดักยังไงนะคะ เราประดิษฐ์ที่ดักกันเองนะคะ ใช้สิ่งของที่มีอยู่ในบ้านนะคะ นี่นะคะ คือที่ดักปลาซิวที่เราทำเองนะคะ ก็เอามาทดลองใช้ดักดูนะคะ
นี่นะครับเป็นขวดเป๊ปซี่ เราก็เจาะรูตรงกลาง อันนี้เป็นขวดเล็กนะครับ อันนี้ขวดใหญ่ เจาะรูตรงกลางแล้วก็เอาขวดเล็กที่เราเจาะรูเป็น3รูนะครับ เจาะกากบาทแล้วก็เราก็บีบเข้าไป แล้วเราก็เอาขวดนี้ขวดใหญ่เจาะรูแล้วเราก็แทงเข้าไป แล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อาหารปลาอาหารไก่ใส่เข้าไปในนี้นะครับ วิธีการลงแล้วก็ จุ่มลงไปนะครับ จุ่มลงไป แล้วเราก็ยกขึ้นนะครับ ให้อาหารข้างในมันให้ฟุ้งกระจายออกมาให้ปลามากินนะครับ แล้วเราก็จุ่มลงไปให้ขวดใหญ่น้ำสักครึ่งขวด น้ำสักครึ่งขวดแล้วก็ลอยไว้นะครับ ดักปลาซิว
แล้วเราก็จะได้ปลาประมาณล้านกว่าตัวนะคะ
ลอยไว้อย่างนี้นะครับ แล้วปลาก็จะมากินเอง
เมื่อกี้เสียงอะไรคะ
ลักษณะนี้ครับ
โอเคค่ะ ลอยไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ลอยไว้ให้ปลาเข้ามากินเองครับ
เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะคะถ้าไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีอื่นหานะคะ
ปิดยังเนี่ยเจ้าคืออะไร
กำลังจะไปดูปลานะคะ ปลาที่เราทำที่ดักมานะคะ ที่ดักปลาซิวค่ะ แต่ว่าได้หลายปลาเลยนะคะ ได้ปลากระดี่ด้วยค่ะ นี่นะคะปลา คอยดูนะคะปลา
นี่ค่ะ
นี่นะคะ เราได้ปลาหลายตัวเล
นี่
ย
เดี๋ยว
ซิวปลาสร้อยค่ะ โอ้โเข้ามาติดกับดักเรานะคะโหฝนตกแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะเรากำลังดักไว้อยู่ในบ่อ
ได้ไปยัง
นี่นะคะ
อันนี้ยังไม่ได้
หลายตัวเลยนะคะ ฝนตกอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย มันตกค่ะทุกคน
ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เราก็ดักไว้อีก3อัน ดักไว้เต็มบ่อเลย
ไปดูไปเฮ้ยพ่อไปดูตรงนั้นดีกว่ามันจะกระดิ้นกระดิ้น ดิ้นยังไงก็ไม่รู้ เขาปล่อยแล้วเหรอเมื่อกี้ ปล่อยลงน้ำเลยเหรอ
นี่นะคะ
ไปดูขวดนั้นดีกว่า ขวดนั้นน่ะโอ้มันมี
มีโอ้โหกระโดด
เฮ้ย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 
กันแรงมากเลย
จับดีๆน้องพิมพ์ ได้หลายตัวเลย
ช่วยด้วยค่ะ
ไหนแม่ดูสิ
นี่ เอาขึ้นก่อนไหมอ่ะ
ปลาเต็มขวดเลยนะคะ
เอาพอ
นี่
นี่ค่ะ เยอะมาก
ดิ้นกันโอ้โหสนุกเลยนะคะ ทุกคนดูนะ นี่นะคะปลาซิวปลาสร้อยที่เราได้นะคะ เต็มขวดเลยเนี่ย
ขวดนั้นมันยังไม่มี
ตัวนี้มีไหมลูก
ยังไม่มี
ตอนนี้กับดักเราลอยเต็มเลย เต็มบ่อเลย
เราใช้ลำลง อ่อยเหยื่อ
ใช้ลำเป็นการอ่อยเหยื่อ ให้ปลาเข้ามากิน
รอเหยื่อรอเหยื่อ อันนั้นไม่มีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่ามันจะดี มันไม่มีอาหารนะ
น้ำกำลังเข้า
เราต้องเอาน้ำใส่ไปในขวดด้วยนะคะ
ครึ่งขวดครับ
ครึ่งขวด แล้วก็จะลอยไว้ในบ่อแบบนี้
นี่ปลามาเยอะเลยเนี่ย
ปลาเข็มหรือเปล่าคะ วิมีปลากระดีอยู่ในบ่อ
ตั้งแต่เช้า
ปลาที่เราได้มานะคะ
เดี๋ยว ให้น้ำใสๆหน่อยดิ ทำอะไรกันนะ ใครทำอะไรกันนะ
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
จริงเหรอ?